สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง imannaraya นะคะ
วันนี้อากาศดีนะคะ ฝนไม่ตกแล้วก็ไม่มีแดด อากาศเย็นๆ เราก็เลยขับรถหาเลาะเที่ยวเล่นไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันที่ อู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มสเตย์นะคะ
ปอเปี๊ยะเห็ดหอมมา
เอออ่ะ
สั่งส้มตำเหรอ
ปอเปี๊ยะไส้ผักเห็ดหอม ตำไทยเห็ด
ต้มยำ ต้มยำกุ้ง
อ้าว
ต้มยำทะเล
ต้มยำทะเล ต้มยำทะเล
ต้มยำทะเลมาแล้วนะคะกับ
โอ้เปื้อนเปื้อนหน่อย ไม่มีกระดาษ
อ้าวมาแล้วส้มตำก็มาข้าวผัดก็มี อ่า โอ้
โอ้มาทีเดียวรวดเดียวเลยดีจังพ่อรับกุ้งกุ้งมาแล้ว
ส้มตำ กุ้งก็มา กุ้งย่าง
กระดาษหน่อย
กุ้งย่างทะเลเผา
นี่เป็นห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะคะ น่าทานมาก ปอเปี๊ยะเห็ดหอม ตำไทย
อืมครับ
ต้มยำทะเลน้ำข้น
เออเขาไม่ได้ให้ถ้วยแบ่งมา
กุ้งเผาค่ะ
ก็ขอเอา
พิสูจน์ รสชาติน้องปลาแก้ว
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคุณอ้วน
อร่อย
ขอถ้วยแบ่งหน่อยนะ ได้ค่ะสักครู่นะคะ
อุ้ย
อืม อืม
ไปห้องน้ำใช่ พอดีตอนเรานั่งกินข้าวมีคุณตาคนหนึ่งเอาปลามาขายนะคะ ปลาช่อนเราก็เลยซื้อปลา แล้วก็จะเอามาปล่อยค่ะ โอ้ยนี่ที่ปล่อยอย่างดีเลย อืมมีเสียงพูดด้วย เขาก็มาปล่อย เยอะใช่ไหม
อ้าวสวดมนต์
เดี๋ยวอธิษฐานก่อนอ่ะ ห้าตัวนะคะ ให้รอดทุกตัวนะลูกนะอาไป น้องแก้วมาจับถุงด้วยลูก
อืม
ลงมา
เตสัตตา
สัพเพสัตตา
อเวรา อนีคา สุขีอัตนัง ปริหารันตุ
ไปนะไปนะ
สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
ไปแล้วค่ะ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ไม่ได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
ไปนะลูกนะ ให้รอดทุกตัวนะลูกนะ อยู่เย็นเป็นสุขนะจ๊ะ เนี่ยมันต้องน้ำแบบนี้มี
ได้ทุกกายทุกใจเลย
หญ้ามีอะไรให้เขาอยู่เย็นๆอย่างเงี้ย
จงมีความสุขกายสุขใจ โอเค โอเค
เขาโผล่หัวขึ้นมา
ไปนะลูกนะ
ดีใจโอ
Thank you thank you
้ งวดนี้ให้โชค
thank you
แม่หน่อยนะลูกนะเอาเจ๋งๆเลย
ขอบคุณขอบคุณโอ้โห
ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
สุดยอด
เจ้าที่เจ้าทาง เทวาอารักษ์ปีศาจนางไม้
ขอให้
ดวงวิญญาณทุกทั่วทุกดวงวันนี้ลูกมาปล่อยปลาช่วยชีวิต
อยู่ในคุณงามความดี ช่วย
สัตว์โลก
หน้าตัววันนี้ รับแต่
สิ่งที่ลูกทำครั้งนี้ ขอให้ครอบครัวของลูกอยู่เย็นเป็นสุข
ใจก็ขอให้ได้ สำเร็จสมมาตรปรารถนา
สุขภาพแข็งแรง
ขอบุญญาบารมีของท่านได้คุ้มครอง
โชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมา
ป้องกันให้ข้าพเจ้าและครอบครัว และโรคภัย มีแต่ความสุข เจริญ สำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทิญ
สาธุ สาธุ
ป้าแอนไม่ได้ลงคลิปมาหลายเดือนเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงผ่านมานี่ก็มีภารกิจที่จะต้องทำหลายอย่างเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ หากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันไปตลอดตลอดเลยนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณมากค่ะ
ต้นกำปูต้นนี้สวยมากเลย